สวัสดีค่ะนักเรียนในวันอังคารที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2565 นะคะ พบกับครูน้ำในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 270 นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพนะคะ และการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะนักเรียน คราวนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเห็นแบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนงงไหมคะว่าอะไรคือแผนภูมินะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ ว่าแผนภูมิเนี่ยนะคะ จะต้องมีข้อมูลมาก่อนนะคะ อย่างเช่น วันเปิดเรียนปลายภาควันแรกของเด็กๆ ตื่นเต้นและดีใจเมื่อได้พบเพื่อนๆในห้องเรียน มีเพื่อนนะคะนำดอกไม้มาให้ครูจัดแจกัน โดยธิดานำดอกไม้มา4ดอก ยาใจนำดอกไม้มา2ดอก และอุไรนำดอกไม้มา3ดอก นักเรียนจำดีๆนะคะว่าใครนำมากี่ดอกนะคะ ครูจึงนำเรื่องราวนะคะ หรือข้อเท็จจริงนี้นะคะ หรือข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะคะ มานำเสนอนักเรียน โดยเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้นะคะนักเรียนดูนะคะ แผนภูมิก็คือจะอยู่ด้านบนนะคะ บนหัวแผนภูมินะคะ เราก็ต้องมีชื่อของแผนภูมิ แผนภูมินี้ชื่อว่า ดอกไม้ที่นักเรียนนำมานะคะคราวนี้นะคะก็มาตีเป็นตารางนะคะ ตารางประกอบด้วยอะไรบ้าง ตารางประกอบด้วยชื่อของนักเรียนที่นำมา มีทั้งหมด3คนนะคะ และประกอบด้วยดอกไม้ว่าแต่ละคนเนี่ยนำมากี่ดอก โดยกำหนดให้นะคะ ภาพดอกไม้1ดอก ก็แทนดอกไม้1ดอกนะคะ นักเรียน เรามาดูธิดาก่อนนะคะ ธิดานะคะ ช่องบนสุดนะคะ ธิดานำดอกไม้มากี่ดอกคะ4ดอกถูกต้องค่ะ ยาใจนำดอกไม้มากี่ดอกคะ ช่องตรงกลาง2ดอก และอุไรนำดอกไม้มา3ดอก เห็นไหมคะนักเรียน จากข้อมูลที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ เราก็นำมานะคะ ลงในตารางเขาจะเรียกว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมิรูปภาพนะคะ ถ้านอกเหนือจากนี้นะคะ ครูก็จะถามนักเรียนว่า นักเรียนคะ นักเรียนคนใดนำดอกไม้มามากที่สุดคะ ตอบได้ไหมคะ ธิดาถูกต้องนะคะ แล้วครูจะถามต่ออีกว่า นักเรียนคนใดนำดอกไม้มาน้อยที่สุดคะ นักเรียนก็ดูในตารางได้เลยค่ะ ยาใจนำดอกไม้มาแค่2ดอกใช่ไหมคะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าครูจะถามต่อว่า ธิดานำดอกไม้มามากกว่าอุไรกี่ดอก เราก็ไปดูที่ธิดา ธิดามี นำดอกไม้มา4ดอก อุไรนำดอกไม้มา3ดอก เพราะฉะนั้นเอา4ลบ3เราก็จะรู้คำตอบว่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นธิดาเนี่ยนำดอกไม้มามากกว่าอุไร1ดอกนะคะ อันนี้จะเป็นคำถามเพิ่มเติมนะคะ นักเรียน เพราะเดี๋ยวในแบบฝึกหัดเนี่ยเขาจะถามนักเรียนประมาณนี้นะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่272นะคะ เห็นไหมคะนักเรียนเขาบอกว่าบุรีชอบดื่มน้ำผลไม้นะคะ และสังเกตว่ามีเพื่อนหลายคนก็ชอบเช่นเดียวกันนะคะ บุรีเนี่ยจึงสำรวจว่าเพื่อนๆนะคะ ที่ดื่มน้ำผลไม้ เนี่ยดื่มน้ำผลไม้ชนิดใดบ้างนะคะ ก็จะได้ข้อมูลดังตารางด้านบนนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ นักเรียนเขาก็มีอยู่ สี่ช่องแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบน้ำผลไม้4ชนิดนี้นะคะ มีเพื่อนๆชอบน้ำส้มนะคะ น้ำผลไม้รวม น้ำองุ่นและน้ำมะนาวนะคะ มีเพื่อนๆชอบน้ำส้ม7คน ชอบน้ำผลไม้รวม4คน ชอบน้ำองุ่น6คนนะคะ และชอบน้ำมะนาว1คน หลังจากนั้นนะคะ ครูก็ได้นำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิรูปภาพดังนี้นะคะตารางนี้ก็เป็นตารางที่นำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิรูปภาพแล้วนะคะ ก็จะมี ชื่อของตารางก็คือน้ำผลไม้ที่นักเรียนดื่มวันนี้นะคะ มีน้ำผลไม้อยู่4ชนิดนะคะ เราก็เขียนเรียงลงมาเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ แบ่งเป็นช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างเช่นน้ำส้มเนี่ยจากข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ มีคนชอบดื่ม เท่าไหร่คะ7ใช่ไหมคะ7กล่องนะคะ หรือ7คนนะคะ ผลไม้รวม4คน น้ำองุ่นกี่คนคะนักเรียน6นะคะ แล้วก็น้ำมะนาว1ตารางนี้นะคะ ก็กำหนดให้ว่า กล่อง1กล่องเนี่ยนะคะ แทนน้ำผลไม้1กล่องนะคะ รูปกล่อง1รูปนี้นะคะ แทนน้ำผลไม้1กล่อง แล้วเขาก็มีคำถามมาให้เรา5ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำ5ข้อนี้นะคะ นักเรียน คราวนี้นะคะมาดูข้อที่1เขาบอกว่าน้ำผลไม้ชนิดใดที่นักเรียนชอบดื่มมากที่สุดจำนวนเท่าไหร่ โอ้โห ดูจาก รูปภาพแล้วนักเรียนตอบได้เลยไหมคะ ตอบได้เลยใช่ไหมคะ ครูขอยกตัวอย่างข้อที่ 1 นี้ให้นักเรียนดูนะคะ ครูก็จะตอบว่าน้ำส้มนะคะ มีจำนวน 7 กล่องนะคะ ต่อไปข้อที่ 2เขาถามว่าน้ำผลไม้ชนิดใดที่นักเรียนดื่มน้อยที่สุดจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ข้อที่2เนี่ยเขาถามว่านักเรียนนะคะ ดื่มน้ำส้มมากกว่าน้ำมะนาวกี่กล่อง อันนี้เราต้องดูน้ำส้มก่อน แล้วก็มาดูน้ำมะนาว แล้วก็เอามาลบกันนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่ 4เขาถามว่าน้ำผลไม้ชนิดใดที่นักเรียนดื่มมากนะคะ เป็นลำดับที่ 2 มีจำนวนเท่าใดนะคะ นักเรียน แสดงว่านะคะ ดื่มมากที่สุดได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องมากเป็นอันดับ 2นะคะ จึงจะตอบข้อที่ 4 นี้ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 เขาบอกว่า เรียงลำดับจำนวนน้ำผลไม้ที่นักเรียนดื่มน้อยที่สุดไปหามากที่สุด เราก็ ดูว่า น้ำผลไม้ชนิดใดนะคะ ที่นักเรียนดื่มน้อยที่สุดนะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็เรียงชื่อของน้ำผลไม้จากน้อยไปหามากนะคะสำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันแค่1คาบนะคะ นักเรียน เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ